เป็นนักกีฬาลีลาศมาก่อนนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับผมผมจะเป็นคนที่ถนัดด้านซ้ายแบบซีกซ้ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขาเตะบอลเล่นกีฬาปิงปองเขียนหนังสืออะไรด้านซ้ายหมดนะครับก่อนจะไปเจอกับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง madan.fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมแบงค์นะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วง five Facts About Me นะครับห้าเรื่องที่ทุกคนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับผมนะครับ ก็เรื่องแรกเลยจริงๆผมชื่อแบงค์บนโลกวันนี้มีชื่อแบงค์เยอะมากแต่ชื่อแบงค์ผมเนี่ยแปลว่าธนาคารนะครับแบงค์ธนาคารจะสะกดด้วยกอไก่กะลันนะครับบางคนหลายคนจะเขียนชื่อผมผิดนะครับแต่หลังจากดูคลิปนี้ไปแล้วทุกคนต้องเขียนชื่อผมให้ถูกด้วยนะครับเป็นสแลบใบไม้งองูกอไก่กะลันนะครับผมเรื่องที่สองก็คือผมมีแผลเป็นบนใบหน้าเนี่ยสองจุดใหญ่ๆด้วยกันนะครับที่ทุกคนแบบดูดีๆอาจจะไม่ค่อยเห็นก็คือตรงหน้าผากนะครับแล้วก็ตรงข้างๆหูด้านขวานะครับซึ่งเกิดจากตกบันไดนะครับหน้าผากนี้ตกบันไดแล้วหัวไปกระแทกกับเหลี่ยมบันไดนะครับอันนี้ก็คือมัน หมากัดหมากัดนะครับผมพูดพูดแล้วก็ดูอายหมากัดที่คนแบบกัดยังไงคือผมไปเล่นกับมันแล้วมันเหมือนมันโมโหแล้วมันก็กระโดดเข้ามาแบบขย้ำข้างๆดีนะหูไม่ขาดส่วนข้อที่สามนะครับผมเคยเป็นนักกีฬาลีลาศมาก่อนนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับผมถ้าเกิดใครเคยแบบติดตามกีฬาลีลาศก็อาจจะเห็นผมผ่านตามมาบ้างนะครับผม
เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดครับป ห้าถึงจบมหาลัยครับปีสี่ก็คือสิบกว่าปีได้นานมากๆครับผมคือแข่งมาตั้งแต่ระดับกีฬานักเรียนกีฬาเยาวชนกีฬาแห่งชาติแล้วก็กีฬาชิงแชมป์แห่งประเทศแข่งมาหมดเลยครับผมส่วนข้อที่สี่นะครับผมเป็นคนที่ถนัดอย่าเรียกว่าถนัดมือซ้ายถนัดด้านซ้ายดีกว่าคือส่วนประสาทด้านซ้ายทั้งหมดผมถนัดหมดเลยผมจะเป็นคนที่ถนัดด้านซ้ายแบบซีกซ้ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขาเตะบอลเล่นกีฬาปิงปองเขียนหนังสืออะไรด้านซ้ายหมดนะครับผมส่วนข้อสุดท้ายผมเป็นคนที่สามารถขยับหูได้นะครับทุกคนถ้าไม่เชื่อผมจะทำให้ดู เห็นไหมเห็นไหมครับใช่ อ่า
ไหนลองขยับเป็นจังหวะสาม
ขยับไปแล้วอ่ะ
เออ
อ่า <laughs> ใครอยากฝึกก็ลองไปทำดูนะครับผมก็ไม่รู้ผมฝึกยังไงก็อยู่ดีก็ทำได้เองเลยแบบอัตโนมัตินะครับนี่ก็คือห้าเรื่องที่ทุกคนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับผมนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับผมทุกคนบ๊ายบาย